มา ที่นี่นะร้านอาหาร วันนี้มากินร้านอาหารเกาหลีนะครับที่อยู่ที่ซอยอารีชื่อgamsaนะครับที่นี่ปิ้งย่างค่อนข้างอร่อยมากนะครับผมเคยที่ ลองหลายที่แล้วที่นี่นะครับก็ดังด้วยอร่อยด้วย
งั้นอันนี้ก็ได้ค่ะริบอาย ที่นี่มีหมูด้วยเนาะอืมอ๋อ
ร้านข้างในนะครับบรรยากาศมืดมืดนิดนึงแล้วก็อาหารเมนูไม่มีรูปนะครับมีแต่ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยภาษาเกาหลีไม่มี ทีนี้ก็สำหรับแบบเขาก็จะมองเป็นคนไทยนะครับราคาก็ข้างๆมีนะครับถ้าเทียบกับที่อื่นแต่ว่าที่นี่ก็เรื่องบริการเรื่องอาหารค่อนข้างดีอยู่เคยมาแล้วเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยชอบใช่ไหม
ชอบมาก
ก็เลยจะมาอีกที
ใช่
อืม
ซุปกิมจิอร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมเออ
ไม่หรอก
เครื่องเคียงที่สามารถ refill ได้มันจะมี3ตัวค่ะที่ของที่ร้านก็จะมีเป็นตัวกิมจิเปรี้ยวแล้วก็สลัดต้นหอมหัวไชเท้าดองแล้วก็ซอสหอมใหญ่ซีอิ๊วซอส
อืม อืม
spicy ซอสผงกะหรี่แล้วก็ซัมจั๋งน้ำมันงาอันนี้คือลูกค้าขอเพิ่มได้หมดเลย
อืม อืม จ้ะ
ตัวที่ refill ไม่ได้ก็คือจะเป็นเกี๊ยวมาเดิลมัสตาร์ดวาซาบิใบกระเทียมดองพริกกิมจิแล้วก็ใบมัสตาร์ดกิมจิอันนี้ถ้าขอเพิ่มจะมีชาร์จเพิ่มนะคะลูกค้า
อืม ค่ะ
เซตผักอันนี้จะมาตามเซตหมูแล้วก็เซตเนื้ออันนี้ที่ร้านเสิร์ฟให้แค่ชุดแรกก่อนลูกค้าสามารถขอเพิ่มฟรีได้อีกหนึ่งชุดนะคะ
อืม
อันนี้รบกวนระวังกระทะร้อนนิดนึงนะคะ
โอ้น่ากิน
ไหมว่าอะไรอร่อยไม่อร่อยกินแล้วก็ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ บอกหน่อย
ผมคิดว่าทุกคนเหมือนกันเลย
อ้าว
อาหารไทยที่ดังๆอร่อยคนเกาหลีก็ไปก็อร่อยเหมือนกัน
ไม่รู้ โอ้โห ไข่ตุ๋นก้อนเมฆหรือเปล่าเนี่ย น่ากินอ่ะ มันหั่น โอ้
ใส่ก็ชอบกิมชีนะครับชอบซุปกิมชีชอบผัดกิมชี
ชอบเกาหลี ชอบไปเกาหลีด้วยอากาศดีอ่ะ
แล้วชอบที่สุดเป็นโอมากาเสะ
อ่าใช่
ไม่ใช่เป็นอาหารเกาหลี
ชอบญี่ปุ่นเหมือนกัน บริษัทเดียว แต่วันนั้น เจียมันก็แบบ เพิ่งตื่นนอนมา แกงแดง
อันนี้ลูกค้าอยากลองชิมตามหรือว่าให้หนูแนะนำทีเดียวหมดเลยคะ
ทีเดียวเลยค่ะ
ทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ตัวคำที่สองค่ะลูกค้าจิ้มทานกับเกลือมาเรินนะคะ ส่วนตัวคำที่สามค่ะลูกค้าใบกระเทียมดองแผ่นหนึ่งนะคะห่อกับเนื้อแล้วก็ใส่ตัววาซาบิค่ะทานได้เลย
โอ้
อันนี้หมูเปลี่ยนค่ะ
ได้เลยค่ะ กินแม่รู้ไม่เป็นไรลูกกินไข่ตุ๋นหนา
เออ เลย
อืม
อร่อยมาก
โอ้ยดี เนื้อดีมากเลยเชฟหน้าตาดีนะ
เออเหรอเออ
เออ ใช่ปะ
ผมก็เคยคิดว่า
ถ้ามีคนมาย่างหน้าตาดี
คนเกาหลียังให้เลยเออที่นี่เออ
ใช่ใช่หน้าตาดีด้วย
เออ
ถ้าเหมือนโอปป้าย่างให้อ่ะคือนั้นอะ
แต่ว่าผมไม่เคย ชอบเท่าไหร่เรื่องที่เพราะว่าผมเป็นคนเกาหลีแล้วก็คนเกาหลีมาย่างอยู่มันคุยอะไรมัน เรื่องนินทาไม่ได้นะ
ชอบนินทาเหรอ
ก็อย่างเช่นไง
เราก็ไม่ต้องนินทาสิ
ถ้านินทาคนนึงเขาก็จะย่างให้เขาจะฟังไง
ขี้นินทา
เออ คุยส่วนตัวลึกๆมันไม่ได้นะครับอันตราย
ไม่ขี้นินทาไงคนขี้นินทา
เดี๋ยว ที่นินทา ไม่นินทาหรอก
เราเล่น
นินทาก็เป็นสานุพิสูจน์นะคุยกันสานุพิสูจน์ก็เป็นนินทาคนอื่นใช่ไหมตาคนนึงว่าคนนึง
ไม่นะ
ไม่หรอก
นี่
ชอบ
ส่วนใหญ่
คุยเรื่องเกี่ยวกับคนนั้นไม่ใช่หรอ
ทรายเหรอ
เออ
ส่วนใหญ่จะพูดอย่างเนี้ยไม่ได้กลุ่มเพื่อนทรายจะเป็นกลุ่มแบบแม่แม่อะก็จะคุยเรื่องลูกมากกว่าแบบหลานหลานทรายมีพฤติกรรมตลกอะไรมาแล้วก็นั่งขำเลยว่าจะเป็น
เออ เออ เออเออ
เออจะประมาณเนี้ย
เออ
แต่ถ้ามีปัญหาคือปรึกษาไปเลยเป็นแนวปรึกษาว่าแบบเออตอนนี้มีปัญหากับที่บ้านแบบนี้นะเออแม่แบบอย่างเงี้ยเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยแต่คือแต่แบบ
อืม
ทรายเป็นคนตรงๆไง
ไม่ข้างเออ
แต่ทรายไม่ชอบอะไรทรายก็จะพูดกับเพื่อนเลยว่าแบบเฮ้ยมาสายอ่ะแบบเปลี่ยนได้ละอะไรอย่างเงี้ยปรับปรุงนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับอิ่มมากเลยนะครับก็อร่อยจริง สุดยอดมากเลยครับอิ่มมากอาหารเหลือเยอะมากเลยครับก็เดี๋ยวกลับแล้ว